Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Honkai Star Rail ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ไปเลย ใช้แทนส่วนลดในครั้งถัดไป มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ บัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับกันต่อในพื้นที่ดาวพินาโคนี่ค่ะ ให้ทุกๆคนว้ามาที่แดนฝัน ช่วงเวลาประกายทองนะคะ มาเสา teleport ที่ชื่อว่า ย่านการค้าห้วงฝันค่ะ พอว่ามาถึงแล้วนะคะ ให้วิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทางด้านขวามือจะเจอกับเซียโร่ค่ะ ยามรักษาการสมาคม Pepeshi นั่นเองค่ะ ความสำเร็จลับนี้เราจะต้องใช้ตัวละครตัวเล็กที่สุดของเกมนะคะ อย่างน้องฮุกกับไปลู่ เพื่อปลอมตัวเป็นชาว Pepeshi คุยกับเซียโร่นะคะ เลือกตัวละครได้แล้วก็กดคุยกับเซียโร่ได้เลยค่ะ เซียโร่ทักเรานะคะว่า หยุดก่อน มายืนตรงนี้ ที่นี่คือสมาคมพิเศษสำหรับชาว Pepeshi เธอใช่ชาว Pepeshi หรือเปล่า เราตอบกลับไปนะคะว่า เป็นชาว Pepeshi เราคิดว่าเจ๋งเหรอ เซียโร่ตอบกลับ แน่นอนสิ ชาว Pepeshi น่ะเจ๋งอยู่แล้ว เราเป็นเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในจักรวาล อีกทั้งยังขยันอดทน และกระตือรือร้นที่สุดด้วย ฉลาดปราดเปรื่อง จริงใจ และเป็นมิตร แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งมีชีวิตบางจำพวก ที่เอาแต่อวดความสูงเป็นไหนๆ โทษทีนะ ที่นี่ไม่ต้อนรับเธอ เชิญกลับไปซะเถอะ ขอแนะนำอีกอย่างนะ คราวหน้าถ้ามาอีกแล้วก็ ลองนั่งยองๆกับพื้นแล้วคุยกับฉันดูสิ บางที ถ้าฉันอารมณ์ดีก็อาจจะยอมให้เธอเข้าไปก็ได้นะ ก็จะมีตัวเลือกขึ้นให้เราเลือก ห้า ตัวเลือกเลยค่ะ ถ้าเราจะทำความสำเร็จลับนี้ต่อนะคะ เราจะต้องเลือกตัวเลือก หน้าฉันเหมือนชาว Pepeshi หรอนะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม อยากคุยกับเซียโร่ต่อ ก็กดตัวเลือกอื่นๆได้เลยค่ะ เราก็มาทำความสำเร็จลับนี้กันต่อนะคะ กดตัวเลือก หน้าฉันเหมือนชาว Pepeshi หรอค่ะ เซียโร่พูดตอบ อย่าขยับ เท้าชิด หลังตรง อย่างอเข่า ยืนนิ่งๆไว้ ฉันขอดูให้ละเอียดหน่อย ยามรักษาการ Pepeshi ที่สูงไม่ถึงลูกบิดประตูคนนั้น กำลังทำท่าทางเทียบกับศีรษะของคุณ จากนั้นหยิบไม้บรรทัดออกมา แล้ววัดความยาวขาของคุณอย่างถี่ถ้วน จากนั้นก็แสดงสีหน้าสงสัยออกมา เซียโร่พูดขึ้นมาว่า ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอคนที่เตี้ยกว่าฉันในแดนฝัน ฉันถูกชะตากับเธอ เราเป็นเพื่อนกันได้นะ แต่น่าเสียดายที่เธอไม่ใช่ชาว Pepeshi ตามกฎแล้ว ฉันจึงไม่สามารถให้เธอเข้าไปได้ หลังจากจบบทสนทนานะคะ ความสำเร็จลับก็จะขึ้นมาเลยค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่า ไม่มีชาว Pepeshi เลยเหรอ สนทนากับเซียโร่ โดยใช้ตัวละครที่ตัวเล็กกว่าฝ่ายนั้น ได้รับเพชรห้าเพชรค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับความสำเร็จลับคุยกับเซียโร่โดยใช้ตัวละครตัวเล็กปลอมตัวเป็นชาว Pepeshi เพื่อเข้าไปยังสมาคม Pepeshi นะคะ เนื้อเรื่องความสำเร็จลับนี้เนี่ยมันตลกมากเลยนะคะ ทุกคนคือเราเนี่ยไปกดคุยตัวเลือกอื่นมานะคะ แล้วก็พยายามที่จะปลอมตัวเป็นชาว Pepeshi นะคะเซียโร่ก็รู้ทันนะคะ ก็ไม่ให้เราเข้าไปสักทีนะคะ เราก็เลยถามกับเซียโร่ว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่ใช่ชาว Pepeshi เซียโร่ตอบกลับ เพราะความผิดพลาดในการทำงานของฉันเลยสร้างปัญหาให้กับท่าน ฉันต้องขออภัยจริงๆ ขออภัยอย่างสูง ทีนี้พอใจหรือยัง ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วก็รีบไปซะ ตลกมากทุกคนก็คือแบบเซียโร่ก็เล่นตามน้ำกับเราไป แต่สุดท้ายก็ได้เราไปอยู่ดีนะคะลองไปกดคุยหลาย ๆ ตัวเลือกคุยกับเซียโร่ได้นะคะ สนุกดีค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปความสำเร็จลับหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ ๆ ของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปตามดูคลิปอื่น ๆ ได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Richman Shop ด้วยนะคะ เติมเกม Honkai Star Rail ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ